มาต่อกันที่ Ep สาม นะครับ เราจะใช้กระดาษทรายนะครับที่เป็น จะตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกระดาษทรายที่ใช้ขัดไม้นะครับ ก็ใช้เบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์ละเอียดนะครับในการ มาขัดในจุดนี้นะครับ ขัดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ขัดกระดาษทรายปกติเลยนะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็คงทำกันได้แล้วนะครับ ขัดขอบข้างขัดด้านหน้าขัดด้านหลัง นะครับ ขัดให้มันเนียนกริบเลยนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเบอร์ละเอียดตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ขัดไปเลยนะฮะ นี่ฮะ มันเป็นกระดาษทรายโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับการขัดงานไม้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปัดเงากันด้วย ไขปลาวาฬที่เราปัดเงาอะคริลิกปกตินั่นเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับจะไปลงแลกเกอร์นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องปัดเงาก็ได้นะครับ ในในโจทย์ข้อนี้นะครับ ผมจะ ใช้การ ปัดเงาแล้วก็เดี๋ยวเราไปลง บี แว็ก กันนะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เกิดความเงา แบบธรรมชาตินะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แลกเกอร์นั่นเองนะครับ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ใช้ผ้าปัดที่เราทำงานเลี่ยมพระปกตินั่นแหละฮะ แล้วก็ไขปลาวาฬที่เราใช้ปกตินั่นเองนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวจะทาไขปลาวาฬนะครับลงไปก่อนนะครับ ส่วนตัวนะครับผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ ทำการปัด นี่ขัดเงาเลยนะฮะ เหมือนที่เราขัดงานอะคริลิกนั่นเองนะ คล้ายๆกันนะครับ มันก็จะมีความใสไบรท์ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ จากเนื้อไม้ที่ดู ธรรมดานะครับ ก็จะขึ้นเงาเลยนะครับ โดยมันมีไขปลาวาฬช่วยในการทำให้เกิดความเงาในจุดนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเงาใสขึ้นมานะฮะ ส่วนขั้นตอนการปัดนะครับ ก็เหมือนกับการปัดอะคริลิกเลยนะครับ แต่จะง่ายกว่าขัดอะคริลิกนะครับ เพราะว่า ผ้าปัดนะครับจะไม่กินเนื้อไม้นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเพื่อนก็ลงได้แบบสบายใจเลยนะครับ อัดเต็มเหนียวไปเลยนะฮะ นี่ไง อย่างนี้นะครับ ก็เติมไขปลาวาฬบ่อยๆละกันนะครับ เพราะว่า ช่วยในการให้มันขัดเนียนขึ้นไวนะครับ นี่นะฮะ เราถึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง ทำกรอบทั้งหน้าและหลังให้เสร็จก่อนที่จะเอาองค์พระเข้าไปข้างในนั่นเองนะครับ ครับ นี่ฮะ หัวบัวก็ปัดอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ โชว์ความเงาความสวยของเนื้อไม้ โชว์ความแกร่งของเนื้อไม้นะฮะ สวยงามครับ ก็ใช้กันยาวๆนะครับ ไม้นี้ก็ ใช้กันไปเป็นร้อยปีนะฮะ จะเวอร์ไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็ นี่เข้าตามซอก เหมือนกับเราปัดอะคริลิกยังไงอย่างนั้นเลยฮะ อย่างนี้ครับ เพียงแค่ช่วงที่เราเข้าเจ้าตรงลายที่เราฉลุ เข้าแบบระวังระวังเข้าเบาๆเท่านั้นเองนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ เข้าเหลี่ยมนี้นะครับ นี่ด้านหน้าฝาหน้าเราต้องเอามือประคองช่วยนะครับ เพราะว่าเราแปะกาวแค่ช่วงบนด้านเดียวเท่านั้นนะครับ ด้านล่างไม่ได้แปะกาวนะฮะ เดี๋ยวมันอาจจะมีการหลุดได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ประคองช่วย อ่า สำหรับการเลี่ยมเปิดหน้าหลังนะครับ ลูกค้าก็ต้อง เข้าใจในส่วนของ ฝุ่น แล้วก็น้ำต่างๆนะครับ ถ้าเรานำไปแขวนปกตินะครับ ก็ มีภาวะเสี่ยงเรื่อง ทั้งฝุ่นทั้งน้ำทั้งเหงื่อเข้าพระเราแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับก็ไปปัดเช่นเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอตัดมาที่ปัดเงาด้านหลังเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ น้ำยานะครับจัดคราบนะครับ จะเป็น สเตย์คลีนหรือว่าแชมป์ก็ได้นะครับก็มาทาเพื่อขจัดคราบไขปลาวาฬอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็ใช้แปรงนะครับ แปรงขนนุ่มนะครับ ในการถูขัดขัดนะครับ เดี๋ยวภายในเดี๋ยวเราเปิดฝาหน้าออก เดี๋ยวเราค่อยขัดทำความสะอาดกันภายในอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ขัด นะครับ เนี่ยขัดด้านนี้ไปก่อนนะครับ พวกคราบไขปลาวาฬที่ติดตามซอกนะครับ ก็แปรงดูดีๆแล้วกันนะครับ อย่าให้ลายของเรามันหักนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเรา เราจะมาเปิดฝาหน้ากัน ก็ใช้ ใบมีดเดินน้ำยาเราเนี่ยแหละเสียบจากด้านล่าง เพราะว่าด้านล่างไม่มีกาวนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปค่อยๆเสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ไล่มานะฮะ ไล่มามันก็จะมีคราบไข่ปลาวาฬที่อยู่แทรกตามรูนะครับนี่เห็นไหมไข่คราบไข่ปลาวาฬมันก็ดันออกมา งัดออกมาอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเปิดนะครับฝาออกมาแล้วเราก็ไปขูดขูดคราบกาวออกแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปขูดคราบไข่ปลาวาฬภายในนะครับใช้แปรงปัดภายในให้มันสะอาดนั่นเองนะครับ อ่าเราขัดสะอาดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่สวยๆใสๆกันเลยนะครับใสๆนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะนำนะครับชิ้นงานนะครับคือนำพระนะครับ มาดันเข้านะครับตามที่เราออกแบบไว้ในเบื้องต้น อย่างนี้นะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ นี่ มันก็จะเข้าไปพอดีนะครับก็จะไปชนฝาหลังนะครับ ส่วนฝาหน้านะครับมันก็จะประคองด้านหน้าไว้อีกทีหนึ่งยังไงก็ไม่มีทางหลุดแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะ นี่ เฉียบเลยฮะตรงนี้ ส่วนรูปแบบการจะออกลายนะครับจะทำเป็นนกเพนกวินแบบผมอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเพื่อนๆจะ ออกแบบเองนะฮะเอาที่เราชอบในงานพุทธศิลป์นะครับ มันไม่มีผิดถูกนะครับเพียงแค่เราทำแล้วเราชื่นชอบก็ทำไปเลยครับเพื่อนๆนะฮะ อ่าพอได้ ประกบโชว์อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเตรียมทำการลงกาวนะครับ ลงกาวนะครับก็ สำคัญที่หยดแรกคือ หยดนิดเดียวก็พอนะฮะตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราจะหยดกาวร้อนนะครับซูเปอร์โกลบนะฮะ โอ้นี้หยดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะไม่เขี่ยออก ผมจะบีบนะครับแล้วเล็งให้ดีนะครับเล็งเหมือนที่เรา ตอนตอนถอดออกนะฮะ เล็งเล็งสัดส่วนเข้าให้ดี เห็นไหมฮะ หัวท้ายดูให้ดีแล้วเราก็ ประคองไว้กาวก็จะวิ่งซ้ายขวาเลยนะฮะตอนนี้ กาวมันวิ่งประสานซ้ายขวาเลยนะฮะ นี่กดไว้นิดเดียว นะครับเขาก็จะอยู่แล้ว อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแต้มด้านล่าง ข้างบนเกาะแล้วนะครับติดติดหนึบแล้วนะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่าหนีบไว้แค่นี้ นี่ ส่วนด้านข้างๆนะครับเราอย่าใช้การ เทกาวโดยตรงนะครับแต่เราจะเทผ่านใบมีดบางๆของเรานะครับแต้มลงที่ปลายใบมีดนิดเดียวนะครับค่อยๆเอาไปวางตามรอยต่ออย่างนี้ เดี๋ยวกาวมันก็จะลงมาประสานนะครับลงจากใบมีดมาประสานตามรอยต่อ ครับมันจะได้ไม่เลอะเห็นไหมครับแค่นี้มันก็เข้านะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเหยาะกาว ค่อยๆทำอย่างนี้นั่นแหละครับ ใจร้อนไม่ได้นะฮะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ หยอดตามร่องประสานตามร่องนี้ไปนะครับ อ่าเนี่ยกาวมันไหลลงมาปึ๊ดมันก็จะวิ่ง กดแป๊บเดียวมันก็เกาะติดกันแล้วครับมันยึดติดเนื้อไม้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับกาว กาวร้อนนะฮะ นี่นะฮะ ทำอย่างนี้รอบด้านเลยนะครับ รอบฝั่งนี้ก็เช่นกัน นี่ ไล่มาด้านหน้า อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราไม่ได้ใช้อะคริลิกนะครับแม้แต่แผ่นเดียวนะฮะ ก็เป็นการใช้ไม้ล้วนๆนะครับทำโดยการใช้มือล้วนๆนะครับเพราะงั้นงานตัวนี้ก็ ทำค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ แพงแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ นี่ นะครับเดี๋ยวจะประสานด้านข้างอีก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ไล่มาครับ นี่ เรียบร้อยแล้วฮะ ดูเก็บรายละเอียดนิดนึง กับกาวร้อนนะครับจะใช้ได้ดีมากๆนะครับกับการประกบงานไม้นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะรูกันนะครับเจาะหูห่วงนะครับก็ ก็เจาะปกตินั่นแหละครับเพื่อนๆครับก็ใช้ดอกสว่านสองมิล สองจุดสอง มิลนะครับ นี่ครับเจาะมันลงไปนะครับ ทีนี้ก็เตรียมเลยนะครับสำหรับ Bee Wax นะครับผมจะใช้นะครับ Bee Wax นะครับเป็นแว็กขี้ผึ้งนะครับ ที่จะช่วยนะครับถนอม และให้ความเงางามกับเนื้อไม้นะครับ นี่ฉลมนิดเดียวก็พอนะครับความจริงนะก็คือ ใช้มือเรานะครับลูบๆไปเท่านั้นเองนะครับ ส่วนไหนที่ Bee Wax เข้าไม่ถึงเราก็ใช้แปรงนะครับในการ ขัดนะครับเพื่อให้ ขี้ผึ้งตัวนี้เข้าไปให้ทั่วเนื้อไม้นะครับเนี่ย เขาจะค่อนข้างเงาเลยแล้วครับก็จะถนอม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานเลี่ยม เปิดหน้าเปิดหลังฉลุลายนะครับของ พระรูปหล่อร้อยองค์นะครับชิ้นนี้นะครับค่าเลี่ยมอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้มงคลนะครับแล้วก็มีการแทงฐานด้านล่างมาด้วยนะครับนะครับมันมีหลากหลายขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ เหรียญทั่วไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญ กลมเหรียญเสมาต่างๆทำได้หมดนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานมือที่ให้เพื่อนๆไปฝึกกันนะครับ จะได้สร้างมูลค่านะครับ สวัสดีครับ